เผอิญว่าผมไปได้ยินมาว่าสังกัดต่างประเทศเนี่ยมีการหักเปอร์เซ็นต์จาก วี เจ ที่อยู่ในสังกัด ยกตัวอย่างเช่น ได้ของขวัญมาโดนหัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทีนี้ผมเชื่อว่ามันคือความเชื่อผิดๆอีกแล้ว เพราะผมอ่ะเป็นเจ้าของสังกัด ผมเห็นเมนูทุกอย่างมันไม่มีแน่ๆในการหักเปอร์เซ็นต์แบบนั้นนะผมเชื่อว่าคนน่าจะพูดต่อกันมาแล้วก็พูดผิดอ่ะทุกคนนึกออกปะสมมติว่ามี สิบ คนอ่านภาพเดียวกัน แล้วให้คนที่ สิบ บอกคนที่ เก้า คนที่ เก้า บอกคนที่ แปด คนที่ แปด บอกคนที่ เจ็ด แล้วบอกต่อๆกันมาจนกลายเป็นความเชื่อผิดๆผมบอกได้เลยว่าถ้าเป็น ที ซี เอ็น นะเขาไม่ได้มีการหักเปอร์เซ็นต์ใดๆจากผู้จัดเลย แต่ก็เอาเหอะผมอาจจะตกข่าวหรืออะไรไปก็ได้หรือต่างประเทศอาจจะมีเมนูอย่างนั้นก็ได้ แต่สำหรับเรานะสังกัดไทยนะสังกัดไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยเนี่ยนะครับไม่มีการหักค่าธรรมเนียม ไม่มีการคิดค่าสมัคร ไม่มีการเรียกเก็บใดๆเลย มีแต่จะให้โบนัสขยันเพิ่ม ยังช่วยในเรื่องของการดันไลฟ์ให้มีคนดูมากขึ้นด้วยนะ เพราะว่าหลังบ้านเนี่ยเขาจะมีให้ลงเวลาเลยว่าจะดันผู้จัดคนนี้วันไหนเวลาไหน สมมุตินะผมเลือกดันเวลาหกโมงผู้จัดคนนั้นต้องขึ้นมาไลฟ์ก่อนครึ่งชั่วโมง แบบนี้เป็นต้น ยังมีอีกเยอะมากที่มันเป็นประโยชน์สำหรับคนที่เป็นผู้จัดคนที่มาไลฟ์สดทุกคน หรือคนที่กำลังปั้นช่องอยู่ทุกคนเลย อย่างที่บอกครับคือผู้จัดการดาราดีๆนี่แหละ แต่เราไม่ได้เป็นเหมือนกับนายจ้างลูกจ้างกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคือ partner กัน